ที่ลูกค้าแบบว่าเอาสองคนไปขายของอ่ะแล้วเขามีให้แข่งกันกินอะไรไม่รู้อ่ะ ที่สแน็ค แบบไปกินจากคนอื่นอ่ะกินแบบกินขนมอ่ะกินจากปากอ่ะแล้วไผ่หลิวกรี๊ด
อืม หนูไม่หึงอะไรเลยหนูเฉยๆมาก
แต่ตอนที่ ปากสแน็คจะชนกับอีกคนนึงอ่ะ ไผ่หลิวกรี๊ดดังมากทุกคนไผ่หลิวกรี๊ดแบบไม่ยอมอ่ะฉันไม่ยอม
อื ม มันก็พูดยากอะเนาะแม่มันต่อหน้าต่อตา
อยากเห็นสแน็คหึงไผ่หลิวบ้าง บางคนน่ะเขาเป็นคนขี้หึงแต่เขาไม่แสดงออกไง
อืมเขาอาจจะขี้หึง
มันมีสองแบบเขาแสดงออกหรือเขาไม่ได้รู้
ไม่หนูหนูเป็นคนดีนะแม่เอาจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยไปกอบแกะอะไรกับใคร
จริงเหรอ
หนูรักเดียวใจเดียว
ที่อยากรู้งานงานนึงอ่ะ
หนูค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์
อยากเห็นสแน็คหึงไผ่หลิวบ้าง บางคนน่ะเขาเป็นคนขี้หึงแต่เขาไม่แสดงออกไง
มีคนบอกว่าหนูหลายเรือเยอะเกินสงสารสแน็ค
หรอ
แหม
เขาเขา
ก่อนจะมาบอกว่าหนูหลายเรือ แล้วสงสารสแน็คอะไปดูสแน็คก่อนนะกอดสาวมาแล้วกี่คน
นี่แกหึง เหรอ
เรามันตัวแม่ตัวมัมเรื่องการหึงหวงอยู่แล้ว
ถ้าการ ถ้าเกิดว่าการหึงหวงเป็นกีฬาเนี่ยไผ่หลิวนี่คือเจ้าเหรียญทอง
ใช่หนูคือ number one